เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ
สวัสดีครับ
รู้ไหมผมคือใครผมนะครับก็คือ Grab Food นะครับทุกคนโอ้โหวันนี้นะฮะผมนะครับก็จะมานะผมคือ Grab Food เนี่ยทุกคนครับพี่ๆ Grab นะครับผมก็ปกตินะครับถ้าในชีวิตจริงนะพี่เขาจะส่งอาหารใช่ไหมแต่พอมาในเกมครับผมนะจะมาส่งผลปีศาจให้ทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะทำการนะฮะสุ่มผลปีศาจนะครับผมแล้วก็ลองเอาไปให้คนดูนะครับทุกคนเดี๋ยวดูกันนะครับว่าคนเนี่ยจะฆ่าเราหรือจะทำอะไรเราหรือเปล่านะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ดูทรงนะครับส่วนมากก็ทำไมเขาพิมพ์อังกฤษกันอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเฮ้ยพายอย่าแย่งซีนขอร้องโอเคมาทุกคนก็ก่อนที่คนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลยอะไรเพ่จะมาสั่งอาหารเหรอไม่ได้ครับอาหารยังไม่มี เดี๋ยวขอเอาอาหารแป๊บออกอยู่ฝั่งนี้ <laughs> Grab เบอร์ Grab เบอร์โอเคครับผมสุ่มไปฟรึบโอ้โห smoke ว่ะ smoke ว่ะ smoke ว่ะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปยัดเลยนะครับกระเป๋า Grab ยัดเก้ Grab มีปืนด้วยนะฮะเขา PVP กันอยู่นะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาผลไปให้ <laughs> ไอ้นี่มันเอาไปให้ไม่รู้เวลาเลยเว้ยเดี๋ยวเราถือผลเข้าไปนะครับนี่ไปโดดโอ้ยโอ้โหแรงแรงแรงโดดดองๆนะครับ <laughs> เขา PVP กันอยู่ไปโดดดองๆโอ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษเราไปขัดจังหวะเขาหรือเปล่านี่นายเราเอาผลมาให้นายนะนายรู้บ้างไหมถามว่ารู้ไหม Grab ถาม Grab ถามว่ารู้ไหม Grab ถาม Grab ถาม ผมถามว่ารู้ไหมผมถามว่ารู้ไหมฮะ ผมถามอ่ะคุณได้ยินไหมฮะผมถามอ่ะผมถามว่ารู้จักไหมผมอ่ะรู้จักผมไหมผมถามมีคนนึงฮะรู้ไหมเฮ้ นี่เล็มผมไม่สนใจผมดูดเอ้ยทำไมมันหาคีมันหนาจังวะ I am a grab fruit ไอ้เบ้ง I am a grab fruit grab fruit Grab โคตรโหด Grab โคตรโหดโหดเกินนั่นปรากฏแปมนี่เป็นไงโอ้ย Grab เก็บสองเฮ้ย Grab ไปแล้ว Grab ไปแล้วดึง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  <laughs> Grab ไปแล้วจ้า Grab ไปแล้วจ้า โหนายก็ใจเย็นดีโอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ย Grab มาส่งของ Grab มาส่งของเฉยๆอะไรอะไรเอ้าเกินไปหรือเปล่า นี่ดูด เอาไอ้โพทุกคนโดนโพโดนโพโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงดูช่วยกูไปจริงปะเนี่ยโอเคครับนี่เป็นไงเรามาด้วยความหวังดีนะจะเอาผลมาให้เนี่ยเจออย่างนี้อีกแล้วนะครับไม่ไหวเลยดีดูกันดีดูกันดีกูรอร้านอยู่ ปาม มาดิอู้ไม่ได้คือเราห้ามแบบ skill ดูดอะไรเกี่ยวกับพวกมันเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นจะแตกแน่ๆนะฮะแต่ถ้าเข้าไปกลางวงนะครับยังแล้วก็ skill เนี่ยได้อยู่ โอ <laughs> เคครับ อุ้ยตึ๊บไม่โดนอุ้ยโดนได้โดนผลได้นะครับปรึบโดนซีแมะอุ้ยโดนสวนครับผมทุกคนอย่างแรงอย่างแรงบอกเลยว่าโคตรแรง ปรึบปรึบโอเคมั่วไปหมดครับมั่วไปหมดตอนนี้ผมว่าผมไปส่ง Grab food ดีๆของผมดีกว่านะครับผมไม่ยุ่งดีกว่านะ <laughs> รู้สึกว่ามันเถื่อนๆไงไม่รู้นะทุกคนเราเข้า safe ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปส่งผลไม้ปีศาจของเราดีกว่านะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตาม มันเกินไปเป้ากูจะไปส่ง Grab food น้องจะไปส่ง Grab food ครับโอ้ดิวไม่ยุ่งโอ้ดิวไม่ยุ่งครับไปแล้ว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 ไปส่ง Grab food ดีกว่าไปดีกว่าไป เราไปแล้วทุกคนครับ chill ครับไป Grab food chill chill เอ้ยตามมาเพื่ออะไรอ่ะตามมาเพื่ออะไรอ่ะ ตามมาเพื่ออะไรอ่ะโอ้แตกโอ้น้องพี่มาส่ง Grab food โอ้โหทุกคนเราไม่น่าไปสู้กับโพ V2 เลยนะผมบอกก่อนนะรอผมมีโพก่อนผมจะซัดให้ยับเลยแล้วกันแต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะผมรู้สึกว่ามันโกงนะคือมันสู้ไปไงมันก็โอกาสชนะมันสูงอะครับมันไม่ค่อยท้าทายสักเท่าไหร่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปอีกเซิร์ฟกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าผมเอาผลแม่เขาเนี่ยแล้วเขาจะมีปฏิกิริยากับผมยังไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปอีกเซิร์ฟกันเลยทุกคนโอเคครับไป ทุกคนครับเมื่อกี้ผมกำลังจะเอาจากรหัสดีมนะครับผมก็คือรหัสดีมี่เนี่ยทุกคนก็คือว่าเวลเนี่ยมาโลกใหม่ได้แล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ทุกคนดูเลย ขณะที่ผมเนี่ยกำลังจะย้ายผลนะครับทุกคนแล้วมือผมเนี่ยเผลอปิดโทรศัพท์ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงแช็คนะครับคือผมก็โทรศัพท์แล้วไปสุ่มผลเพื่อที่จะเอามาผลให้ตัวนี้แล้วเอาแบบว่าไปทดสอบสังคมไอ้เย็ดเคผมมือเผลอโดนโทรศัพท์หน้าจอดับแม่งเด้งหลุดเกม อย่างนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ไหวแล้วแกฟงแกฟูผมไม่เป็นแล้วไม่ส่งผมปีทรงปีศาจแล้วผมหาคนปะทูดีกว่าว่ะแม่งไม่ไหววะเซิร์ฟนี้ไม่ใครผมปะทูไหมเขานัวกันอยู่เหรอฮะ นัวกันอยู่เหรอดิวขอแจมได้คนได้ไหมฮะขอแจมด้วยคนได้ไหมล่ะ ฮะขอแจมด้วยคนได้ไหมล่ะขอแจมด้วยคนได้ไหมล่ะมาดิขอแจมด้วยคนนะ ขอแจมด้วยคนนะโอเคมาไม่ไหวแล้วแม่ง Grab food กำลังจะหล่อกำลังจะเท่เจเคเจองี้ไม่ไหวเลยเจองี้ไม่ไหวอุ้ยอุ้ยนั่น นั่น นั่น อุ้ยผมโดนมาผมโดน ฟึบหนีว้ามหนีว้ามหนีทำไมอุ้ยผลสั้นมาผลสั้นมาอย่าอย่าอย่า อย่าสั้นอย่าล้าผมขอร้องอย่าล้าข่อยอย่าล้าข่อยขอร้องอย่าล้าข่อยขอร้องอย่าล้าข่อยเฮ้ยจะหนีไปไหนอะน้อง เฮ้ย อะไร มาดิครับลงมาลงมา จะขึ้นไปไหนแล้วเฮ้ยนั่น นั่น หนีไปไหนอ่ะ ขอร้องน้องอย่าหนีได้ไหมอ่ะแค่นั้นแหละขอร้องน้องอย่าหนีได้ไหมแค่นั้นแหละ นั่น มาดิ ตัวเลยมันไปแล้วมันไปแล้วตัวเลย โอ้โหไม่โดน นั่น นั่น เฮ้ยจะตายมันจะตายตายตายหนึ่งไอหนึ่งเมื่อกี้ไอ้นี่ห้าวใช่ไหมผลสั้นอะฮะ มาดิผลสั้นห้าวอ่ะผลสั้นฮะ ไปไหนไปไหนครับไปไหนมานี่มึงไปไหน มึงไปไหน เมื่อกี้ได้ข่าวว่าห้าวนี่ ได้ข่าวว่าห้าวเนี่ย นี่ปาไปโดนครับโดนโดนหนึ่งโดนหนึ่งมาดิครับมึงจะมาเอามึงมา Grab food ไม่ไหวแล้ว Grab food โอ้ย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  Grab food Grab food ไม่ไหวแล้ว Grab food ไม่ไหวแล้วนั่น โดนอุ้ยไม่โดนอุ้ยผมโดนแทนผมโดนแทน ฟึบหลบปั๊บเอ้ยเอ้ยทันเว้ยทันเว้ยก็มาดิโอ้โห skill ไม่โดนเหรอน้องนั่นโอ้ยโอ้ยไม่ต้องไม่น่าจะต้องสอนมาแล้วครับมันน่าจะโหดอยู่นะ โอ้โห combo เป็นหรือเปล่าเนี่ยเราอะ ผมเห็นเขาเล่นชูซุยนี่กันยังโหดเลยนะเอง combo เป็นหรือเปล่าน้องชอเออ อัดเข้าไปอุ้ยจะโดนโอ้โหโอ้ยโดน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  Grab food เดือด Grab food เดือดเลือดพล่าน Grab food เดือดเลือดพล่านนะครับรู้จักป้าพันเนี่ย Grab food เดือดเลือดพล่านนี่ไงแตก ฮะ Grab food เดือดเลือดพล่านสักหน่อยไหมผลสั้นฮะสักหน่อยไหมเราอะสักหน่อยไหมเราอะสักหน่อยไหม ฮะเราอะเราอะสักหน่อยไหมเราอะสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมเราอะสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมเราอะมาดิมาดิไปไหนน้อง เมื่อกี้ก็เห็นยุ่งนี่ผม PVP กันอยู่ก็เห็นยุ่งก็เห็นยุ่งไงก็เลยถามว่า น้องมีอะไรหรือเปล่าไงฮะน้องผลสั้นน้องผลสั้นครับ มาดิผมยอมโดนขึ้นได้มาไปไหนไปไหน มันก็มิงเหรอมันก็มิงเหรอมิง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 เหมือนกันเหรอ ดูดดูดอุ้ยโอ้โหแม่งแม่งแม่งโอ้โห สั่นสั่นในนี้เหรอสั่นในนี้ สั่นในนี้ก็ได้หมดดิ เล่นในนี้ก็ได้หมดดินั่นนั่นเล่นในนี้ก็ได้หมดดิมาดิ มาดิผลใครจะได้เปรียบโอ้ยโอ้ย นั่น โอ้ยโอ้ยผลแม่งผลแม่งผลแม่งก็โกงนะเนี่ยในเนี้ย มันออกไปแล้วทุกคนมันออกไปแล้วมาดิ ไปนี่มาดิมันมานี่มานี่ เบ่ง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  เบ่ง เบ่งไปไหนอะน้อง เฮ้ย เฮ้ยหนีทำไม โอ้โห หนีจนเข้า safe ได้เกินไปเกินไปโอ้โพก็ใช้ไม่กล้า1-1เกินทุกคนเดี๋ยวผมขอไปหาปะทุเซิร์ฟอื่นก่อนละกันนะครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวไปเจออีกเซิร์ฟโอเคครับไปเฮ้ย 15M เหรอไอดิวโคตรอยากได้อยากโดนอยากใส่กับ 15M เลยอยู่ไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมล่าผมจัดเนี่ยผมจัดเนี่ยโอเคคนนี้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  15M คนนี้นะครับคนนี้ นั่น นั่นดูดนั่น นั่นเอาดิ เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิมาดิครับมาดิมาดิมาดิ อะไรปรึบ ปรึบ ดูดิดูดิมาดิครับผมแจมผมมาปะทุโอ้ยโอ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผมจะมาฆ่าเขาจะโดนเขาฆ่าแล้วนั่นนั่นผลนี้ด้วยนั่น เอ้ยโอ้โหผิด skill ผิดท่าผิดทางโอ้โหกดจนรวนกดจนรวนนิ้ว อะไรครับมาดิ 15M 15M เหรอได้ดวลเดือด 15M มาบอกให้มาดิดวลเดือด 15M โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยเลือดละ209ตื้อดืดตื้อดืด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 ตื้อดืดเอ้ยทำไมมันแรงอย่างวะทุกคน 15M แม่ง skill อย่างแรงอะอย่างแรงอะแบบไรเอาเลยอะโอเคถอย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขอรีเลือดก่อนขอรีเลือดก่อนละกัน 15M step อย่างเงี้ย step อย่างเงี้ยผมรู้ เบ้งหนึ่งทีโอ้ไม่เข้า นั่น โหทุกคนคือผมตี 15M ไม่เข้าเลยนะครับคือแบบแม่งยังถึกอ่ะโห buff แสดงว่า buff น่าจะเยอะน่าดูเลยนะดูจากทรงแล้ว โอเคดูโดนไหม ไม่โดนเหรอไม่โดนได้ไงวะ เออโอ้ยแลกๆกันแลกๆกันไปแลกๆกันไปแลกๆกันไปมา 15M 15M อย่าเข้าใกล้ผมปุ๊บ โอ้โหอุ้ยฮาคิเขาหนาฮาคิเขาหนานี่โอ้โหเกือบโดนครับยังไงจังหวะนี้ฟึบฟึบซิกแซก นั่น โอ้โหไม่เข้า ไม่เข้า อุ้ยโอ้แตกทุกคนคือ skill แม่งโคตรแรงอ่ะ 15M อย่างแรงอ่ะผมบอกไว้เลยนะครับ โอ้โห คือแบบ แม่ง buff แบบเลยอ่ะอ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ PVP รอบนี้ก็น่าจะโดนยำเละเลยนะครับผมจะแปลมาเป็น Grab Food ส่งผลปีศาจไอเยสเคเผลอปิดโทรศัพท์คือชีวิตเปลี่ยนเลยทุกคน อ่ะใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยใครกดแล้วคุ้มมากเลยทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมบอกนะครับรอบหน้าให้ผมแปลงเป็นอะไรหรือทำอะไรทดสอบสังคมก็บอกได้ทุกคนเดี๋ยวเจอคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนนะครับ